พอติดจองแล้วก็ตามมาตรฐานของศูนย์ Honda ของเราเลยครับเรามาเช็ครอบคันกันอีกหนึ่งครั้งพร้อมกับเช็คสองร้อยรายการครับผมนี่เลยสวยๆเลยครับสำหรับแจ๊สคันนี้ครับเมื่อวานคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาทดลองขับแล้วก็จองไปเรียบร้อยครับ Jazz GK ปี สองพันสิบแปด ครับโอ้โหดูดิเงาวิมนี่เลยเรามาเช็คสีรอบคันภายนอกกันก่อนเลยครับนี่ครับโอ้โหดูดิ แทบไม่ต้องเก็บเลยครับผมดูดิสวยๆครับคันนี้ครับ แพนดูรอบคันกันเลยเห็นไหม โอ้โห เนียนมากครับคันนี้แล้วดูด้านท้ายของเขาครับผมดูครับโอ้โหแนวซีลขอบต่างๆเห็นไหมหัวน็อตไม่ขยับเลยครับนี่ตรงนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ทั้งหมดครับอันนี้ให้ดูสภาพเดิมๆก่อนที่จะปรับนะครับผมนี่ อุปกรณ์ต่างๆครบเลยนะครับผมทั้งยางอะไหล่ นะครับผม การใช้งานต่างๆครับผมเข็มขัดนะครับเบาะต่างๆเดี๋ยวเราเช็คให้หมดเลยครับไปเช็คเบาะกันบ้างครับผมโอ้โหดูเบาะนี่ไม่ต้องเก็บเลยครับเนียนกริบเลยครับผมนี่แล้วดูตรงบริเวณคอนโซลหน้าสะอาดใหม่เอี่ยมเลยนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย ไปเช็คระบบต่างๆกันบ้างครับผมเดี๋ยวเราเช็คละเอียดกันอีกรอบนึงเลยนะครับผมนี่ให้ดูกันก่อนเลยครับผมนี่ระบบต่างๆยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ อ่าระบบวิทยุนะครับนะฮะระบบทัชสกรีนก็ยังใช้งานได้หมดเลยนะครับผมนี่แล้วดูหน้าจอไม่มีไฟโชว์ครับมีไฟโชว์แค่น้ำมันอย่างเดียวนะฮะโอ้โหดูดิ สวยกริบเลยใครได้คันนี้ไปที่แบบสุดๆอ่ะไม่ต้องเก็บอะไรแล้วอ่ะส่วนตัวโครงสร้างนี่เราให้ดูตัวอย่างครับนี่ครับนี่ครับเม็ดอาร์คนะครับประตูหน้าครับอยู่ครบเลยสติกเกอร์เหรียญบาทไม่จมด้วยนะครับผมนี่เป็นไงระบบไฟต่างๆเนี่ยเราก็เช็คให้นะครับผมไฟติดทุกดวงนะฮะตรงบริเวณหน้าห้องเครื่องเราก็เช็คให้นะครับเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราขับให้ขัดให้เอี่ยมเลยหัวน็อตไม่ขยับครับเบ้าโช้คเดิมทั้งหมดคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับผมนะฮะดูให้ดูจนถึงด้านในเลยเห็นไหมรอยป้ายยังเหมือนเดิมเลยครับผมนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปเช็คระยะให้ฟรีหนึ่งครั้งที่ศูนย์ Honda ของเราด้วย เท่านี้ยังไม่พอนะครับผมเดี๋ยวเราไปเช็คโดยละเอียดอีกสองร้อยรายการนะครับผมทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่างต่างๆเลยนะครับแล้วจากนั้นนะครับผมถ้ามีงานเก็บเราก็จะเก็บให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราเอาไปเช็คระยะให้ฟรีอีกหนึ่งครั้งที่ศูนย์ Honda ของเราด้วยนะครับนี่เป็นบริการดีๆนะครับให้กับรถทุกคันที่ออกรถจากเราไปนะครับดังนั้นใครที่กำลังหารถมือสองคุณภาพดีอยู่มั่นใจได้เลยครับเราคัดให้แล้วครับนพรถดีนครศรียินดีให้บริการครับ